แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อ นี่ครับกำลังเริ่มแห่ครับผม แห่ แห่เขาในบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
คิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายและรีบทิ้งไป
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ในการทำคลิปเด้อพี่น้องคลิปคลิปเป็นคลิปประเพณีครับผมเป็นคลิปประเพณี บุญผะเหวดครับผมบุญผะเหวดเทศมหาชาติพี่น้อง ของบ้านสมบูรณ์นะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความอยู่ตาม หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชม ขอโทษยกโทษโปรดจำ
ไปฟาร์มจอดก่อนนะสัน ไปเลยนะครับผมไปเรื่อยๆ ผะเหวดงามพี่น้องผาผะเหวดงามครับ สวยงามนะครับสวยงามมากเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย คนหลายครับพี่น้อง
จนน้ำตาตกใน เห็นเธอเชยชมจะลืมหรือจะลืมทนอยู่อยู่ไม่ไหว ทุกวัน
ละให้โลดให้เอาเงินร้อย
เจ็บใจจนน้ำตาไหล
ยิ้มน้อยๆให้เงินพัน ยิ้มหลายๆให้เงินหมื่นลูกไป
ประตูเด้อ ห่างเด้อ รับไปทั้งคุณ ต้องเอามุมกล้องที่สูงให้ได้ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม อีกไกลครับผมอีกไกล ตอนนี้ไปอีกยาวไกลครับผม เออ เป็นประเพณีบุญผะเหวดครับพี่น้อง
ย้อนแห้งบ่ได้เครื่องกระดับ
จะหอดบ้านเด้อพ่อภาพจะหยอดแห้งเด้อ ตอนนี้หยอดค่อยๆเอ็นไปเรื่อย
ยอมเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
สุดยอด ผู้ใจผู้ใจภาพ
ๆหน้าบูดไว้ลูกค่ะกันหา หอดในบ้านเขาให้รอดบาทเอาเงินพัน
มือว่านนี่บ่เล่าใจคือมื้อนี้ เปิดเครื่องมา เอาเครื่องไปไฟบ่มีคอยคอยเขาว่ามันอยู่บ้านมัน
อ่าคลิปนี้ไม่มีอย่างไรนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับผม
หอดในบ้าน
บ๊ายบายครับผม